กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Mr. Uncleblue Coffee ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการปรับจูนเจ้า N600 นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำกันยังไง ขั้นตอนในการปรับจูนนะครับไม่ยากครับถอดฝาออกมาด้วยใช้ไขควงนะครับ หมุนน็อตออกตรงกลางนะครับ หลังจากนั้นให้ดูสติกเกอร์ที่ฝานะครับ มันจะเป็นคล้ายๆลักษณะเป็นผงนั่นหมายถึงว่าการบดละเอียดสุดๆแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับหมุนเฟืองให้สุดเลยนะครับ มาทางด้านขวาครับ หลังจากที่เราหมุนสุดไปทางด้านขวาแล้ว ให้เรากลับมาหมุนทางด้านซ้ายมือครับ มันจะได้ยินเสียงคลิกคลิกให้ได้ยินประมาณ2คลิกนะครับ2คลิกนะครับ โดยประมาณ หลังจากที่เราหมุนเสร็จแล้วเราก็นำฝาครอบนะครับ โดยที่สังเกตเจ้าตัวสติกเกอร์ที่ฝานะครับ ที่เป็นรูปผงนะครับ ใส่เอาไว้ให้ตรงกับสติกเกอร์ที่เป็นลูกศรตรงกลางด้านบนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตครับ การที่เราเอาสติกเกอร์อีกอันนึงมาติดไว้ด้านบนเพื่อในการดูให้ง่ายนะครับ ในการปรับเบอร์บดนะครับ เท่านี้ครับเรียบร้อย หลังจากนั้นเราติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็ลองหมุนไปทางด้านซ้ายมือนะครับ ตามเบอร์นะครับ มันจะเริ่มที่ละเอียดสุดแล้ว เพิ่มเบอร์มาก็จะเป็นเบอร์1เบอร์2นะครับ มันก็จะเริ่มแบบ ละเอียดน้อยลงน้อยลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบจากเมล็ดกาแฟที่ผมคั่วไว้ระดับคั่วกลางไปเข้มนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่เบอร์2นะครับ จริงๆแล้วเบอร์2เนี่ยผมก็เคยใช้กับครั้งที่แล้วกับ SP300 นะครับ ซึ่ง ออกมาก็พอ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ทีเนี้ยการบดแต่ละครั้งเนี่ยเมล็ดกาแฟแต่ละตัวเนี่ย มันจะใช้เบอร์บดไม่เท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าการทดสอบครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ดูจากผงแล้ว มีลุ้นนะครับ ลุ้นว่า จะกดออกมาดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู หลังจากที่เราได้ ทำการบดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำมาทดสอบ ในการ ทำเอสเปรสโซ่กันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยกับ SP300 เจ้าเก่าเหมือนเดิมครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ตัว N600 เนี่ยมันจะเป็นเครื่องบดที่เรียกว่า flat burr นะครับผม เครื่องบดก็จะมี 2 แบบนะครับ มี conical burr นะครับ กับ flat burr นะครับ ถ้าอย่าง N600 ที่เราใช้เนี่ยมันเรียกว่า flat burr ส่วนถ้าเป็น conical burr มันจะเป็นเฟืองที่เป็นกรวยครับ หรือที่เราแบบ ใช้กับมือหมุนที่แบบเป็น K2 K3 อะไรอย่างเงี้ยครับผมมาเดี๋ยวเราลองมากดกันดูนะครับ ว่าตัวกาแฟจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับสัมผัสแรกที่กดลงมานะครับ ผมรู้เลยว่าผมอาจจะใช้เบอร์บดมากเกินไปก็คือเบอร์ 2 ผมคิดว่าอาจจะต้องลดมาเป็น 1.5 นะครับ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวแก้วต่อไปนะครับ เราแค่ลองปรับเบอร์ลงจาก 2 เป็น 1.5 ดูครับว่า กาแฟที่ออกมาแล้วเนี่ยมันได้ crema ที่เราต้องการไหมนะครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยนะครับ กับการปรับจูน N600 ครับกับ Mr. Uncle Blue นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนในการทำกาแฟนะครับ อย่าเพิ่งท้อในการปรับจูน N600 นะครับ ลองปรับดูครับ ถ้าเรากดกาแฟแล้วกาแฟนี่ไหลออกมาเป็นน้ำเลย แล้วก็แค่ปรับเจ้า N600 นะครับ ให้เบอร์น้อยลงครับ แต่ถ้ากาแฟที่เรากดลงมาแล้ว กาแฟนี่ไหลยากมากนะครับ แค่เราปรับเบอร์ให้มากขึ้นครับ ค่อยๆปรับค่อยๆจูนนะครับ Have a good day ครับ